สวัสดีครับ วันนี้มาถึงที่ครับ มาเอาพันธุ์ปลานะครับ ไปปล่อยนะครับ หลังจากที่บ่าวเด่นนะครับ ได้ขุดบ่อปลานะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้ก็มาหาเอาพันธุ์ปลานะครับ ไปปล่อย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตักให้นะครับ มีตัวใหญ่ๆ ครับผม ครับ นี่สถานีเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ครับ ถุงละ 100 ครับพี่น้อง ถ้าสนใจครับ ฮะ ครับ อ๋อ ครับ 500 ครับ 500 ครับ
เพิ่มให้แค่นี้
ครับ มีตัวใหญ่ๆ ครับ มาที่ศูนย์บริการประชาชนนะครับ ด้านการประมง ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดมุกดาหารครับพี่น้อง นี่มาเอาปลานิลครับ มาเอาปลานิลไปปล่อยหนองสระครับ
ตัวใหญ่สองตัวนี่แถมแน่
ผมมันหัวครับ ผมมันแหน่มันมุ้งพื้นที่แล้ว
เออ
บัตรครับ บัตรครับ
ครับ หลังจากนั้นเราก็มายื่นบัตรนะครับพี่น้อง ที่ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ
อินทวงค์
แม่นครับ
คุณคือคนลาว
ฮะ <laughs> ปู่มาตั้งชื่อใหม่ครับ <laughs> ตั้งนามสกุลใหม่ จริงๆ อุณหวงศ์
ครอบครัวคุณอินทวงศ์เหรอ
อ๋อ ครับ ครับผม ถุงละ 100 บาทนะครับ ประมาณ 100 ตัวครับพี่น้อง นี้ต้องขอบคุณนะครับ สถานี ไม่ใช่นะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดมุกดาหารนะครับ พี่น้อง ต้องขอบคุณนะครับ ที่ให้พันธุ์ปลาครับ มาค่ำนะครับมื้อนี้ เกือบจะ 4 โมงครึ่งแล้วครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จับปลาให้ครับ <laughs> ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ บ่าวเด่นจะปล่อยที่หนองนะครับ หนองสระที่บ้านนะครับ ปล่อยเรียบร้อยครับ ปล่อยปลาพี่น้อง ปล่อยไป3ถุงครับ300ตัว ครับผม
กินแล้วบาดนี้ให้ก้อนให้จะหักอย่างย้ำได้
โอ้ยตัวนี้ตายว่ะพี่น้อง
ไม่ได้ชกไปจักบาทนะงมเอาจำอันนี้
ตาย หมดแล้วครับ เอาหมด300ตัวครับ3ถุงครับพี่น้อง
เพิ่นสิขึ้นบ่ได้อยู่เพิ่นสิลงทางไหน
3ถุงครับ เมื่อแล้วเนาะ วัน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 แล้วครับป้านี่
เดี๋ยวว่าบ่ได้เมื่อแล้วเพิ่นจะ ให้ไปผู้โง่
ครับ เดี๋ยวจะเอาหัวอาหารมาให้ปลาครับ ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยน้องใหญ่หลายครับ
เอายังเต็งไว้เนี่ยเอาก้อนขี้ดินเต็งไว้เนี่ยถุงน่ะ ปิวไปโทษที